สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูวัดอีกแล้วนะครับในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่องบทบาทและความสำคัญในการไปใช้สิทธิเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยนะครับนักเรียน การเลือกตั้งนะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญในการ ปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับที่ถือว่าประชาชนทุกกลุ่มคนทุกเพศทุกวัยและทุกอาชีพนะครับมีสิทธิหน้าที่นะครับ มีสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองเท่าเทียมกันนะครับ แต่เนื่องจาก แต่ละประเทศนะครับมีประชาชนเป็นสมาชิกของสังคมเป็นจำนวนมากนะครับจึงจะเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนนะครับจะมีหน้าที่ปกครองประเทศพร้อมๆกัน จึงจำเป็นที่จะต้องเลือกผู้แทนเข้าไปเพื่อทำหน้าที่ปกครองประเทศแทนพวกเรานะครับ ซึ่งการเลือกตั้งนะครับจึงเป็นสิทธิ์และก็หน้าที่ของประชาชนนะครับในการมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศนั่นเองนะครับนักเรียน มาดูความสำคัญของการเลือกตั้งกันก่อนนะครับนักเรียนความสำคัญของการเลือกตั้งนะครับมีดังนี้นะครับข้อ1เลยนะครับการเลือกตั้งเป็นวิธีการที่ทำให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการปกครองประเทศตามหลักการประชาธิปไตยนะครับโดยให้ประชาชนใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งผู้แทนของตนนะครับ ให้ไปทำหน้าที่แทนตนในองค์กรปกครองทั้งในระดับท้องถิ่นและก็ระดับชาตินะครับนักเรียน ข้อที่2นะครับการเลือกตั้งเป็นการสร้างความถูกต้องและก็ความชอบธรรมในการใช้อำนาจทางการเมืองนะครับให้กับรัฐบาล เพราะเป็นกลุ่มบุคคลที่ประชาชนเลือกให้ทำหน้าที่บริหารประเทศนั่นเองนะครับนักเรียน ข้อ3นะครับคือการเลือกตั้งนะครับเป็นกระบวนการเปลี่ยนอำนาจการบริหารประเทศ เมื่อประชาชนไม่พอใจการทำงานขององค์กรฝ่ายบริหาร หรือฝ่ายนิติบัญญัตินะครับประชาชนก็สามารถที่จะเปลี่ยนรัฐบาล หรือผู้แทน โดยการเลือกบุคคลอื่นหรือว่ากลุ่มอื่นเข้ามาทำหน้าที่บริหารประเทศนะครับนักเรียน ต่อมาครับเราจะมาดูการมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยกันนะครับ ซึ่งประชาชนนะครับสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งได้ดังนี้นะครับ ข้อ1นะครับการมีส่วนร่วมในการออกกฎหมายระเบียบกติกาการเลือกตั้งนะครับซึ่งประชาชนจำนวนตั้งแต่ 10,000 คนขึ้นไปนะครับสามารถเข้าชื่อ เสนอนะครับเข้าชื่อเพื่อเสนอกฎหมายต่อรัฐสภานะครับที่เกี่ยวกับระเบียบหรือกติกาการเลือกตั้งได้นะครับนักเรียน ข้อที่2ครับ การสอดส่องดูแลการเลือกตั้งนะครับ รัฐธรรมนูญได้กำหนดให้รัฐส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐในทุกระดับนะครับดังนั้นถือว่าเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนที่จะต้องช่วยกันสอดส่องดูแลการเลือกตั้งนะครับให้บริสุทธิ์และยุติธรรมนะครับ หากพบว่ามีการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับต้องแจ้งให้ผู้รับผิดชอบทราบทันทีนะครับนักเรียน และข้อที่3ครับก็คือการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับ บุคคลที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับจะต้องมีคุณสมบัติ ตามที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับและมีคุณสมบัติต่างๆเช่น มีความรู้ความสามารถ เป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับ เสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม มีประวัติดีและมีผลงานปรากฏเด่นชัดนะครับ เป็นผู้มีความศรัทธาต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับอันนี้คือเป็นเพียงบางส่วนนะครับที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับนักเรียน ทีนี้ต่อมานะครับเราจะมาดู การใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยกันนะครับนักเรียน การเลือกตั้งเพื่อหาตัวแทนประชาชนเข้าไปบริหารประเทศนะครับตามหลักของการปกครองระบอบประชาธิปไตย เป็นหน้าที่ของประชาชนนะครับที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมือง ทั้งนี้ ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนะครับต้องมีคุณสมบัติดังนี้ ข้อ1นะครับมีสัญชาติไทยโดยกำเนิด หากเป็นผู้มีสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติต้องได้สัญชาติไทยมาไม่น้อยกว่า5ปีนะครับ อันนี้นักเรียนอาจจะยังงงเนาะเดี๋ยวครูจะอธิบายให้เข้าใจง่ายขึ้นก็คืออย่างเช่นนะครับ คนต่างชาตินะครับที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ขอสัญชาติไทยนะครับ คนต่างชาติคนนั้นนะครับจะต้องมีสัญชาติไทยไม่น้อยกว่า5ปีนะครับถึงจะมีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับนักเรียน ต่อมาครับข้อที่2นะครับ คือมีอายุไม่ต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์นะครับในวันที่1มกราคมของปีที่มีการเลือกตั้งนะครับหรือถ้าจะให้พูดกันเข้าใจง่ายๆก็คือผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็คือผู้ที่มีอายุ18ปีบริบูรณ์นั่นเองครับนักเรียน ข้อ3นะครับมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งนั้น เป็นเวลาไม่น้อยกว่า90วัน นับถึงวันเลือกตั้งนะครับนักเรียน และข้อต่อมาครับข้อ4นะครับ ไม่เป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับเช่น วิกลจริต เป็นภิกษุสามเณรหรือต้องคุมขังนะครับบุคคลเหล่านี้คือบุคคล ที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนวิกลจริตนะครับ นักบวชนะครับพระภิกษุสามเณรเนาะหรือผู้ที่ต้องคุมขังนะครับ บุคคลเหล่านี้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้นะครับ โดยนะครับก่อนวันเลือกตั้งนะครับผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับควรไปตรวจดูบัญชีรายชื่อนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งว่ามีชื่อของตนหรือไม่นะครับถ้าไม่มีนะครับต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบนะครับดำเนินการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับนักเรียน นอกจากนี้นะครับนักเรียนนะครับยังสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมืองได้นะครับโดยการสนับสนุนหรือชักชวนพ่อแม่นะครับให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เลือกคนดีเข้าไปบริหารประเทศนะครับ ซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้นะครับนักเรียน ข้อ1นะครับ ข้อ1ครับคือการรับฟังข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่จัดขึ้นในท้องถิ่น ทั้งการเลือกตั้งภายในหมู่บ้านตำบลอำเภอนะครับ ระดับจังหวัดหรือระดับประเทศเลยนะครับนักเรียน ข้อ2ครับ รณรงค์ให้คนในท้องถิ่นออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับนักเรียน ข้อ3นะครับ ติดตามการหาเสียงของพรรคการเมืองหรือผู้สมัคร รับเลือกตั้งนะครับนักเรียนและก็ข้อ4นะครับ สังเกตการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งว่ามีการใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างไร เช่น ผลการลงคะแนนเลือกตั้งนะครับจำนวนผู้ไม่ใช้สิทธิ์นะครับนักเรียนสิ่งเหล่านี้นะครับ คือสิ่งที่นะครับนักเรียนสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการ เลือกตั้งได้นะครับถึงแม้ว่าอายุเราอาจจะยังไม่ถึง 8 ปีบริบูรณ์ยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่เราเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการเข้าไป เรียกว่าดูแลการเลือกตั้งได้นะครับนักเรียน สำหรับวันนี้นะครับครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ